ป้าครับพี่น้องเขายางรอไปทางนี้ครับผมบัดนี้เวียดนามก็หลายครับมื้อนี้
เวียดนามก็หลายหันซื้อซื้อเวียดนาม
เสียเวียนผู้ซื้อก็อยากซื้อถือแต่ว่าผู้ขายเขาก็อยากได้ราคาเนี่ยจังน้อยเนาะ ให้สมกับพี่น้องเลี้ยงยากเนาะ
ฮอดราคาซ้ำเพิ่นหามาให้แต่ว่าให้ถือค่ะ
แม่นบ่
แม่น
ซ้ำมันหัวราคาเขาออกมาเรื่องเทียเนาะ แต่ว่ามันให้ต่ำอยู่นี่เวียดนามก็บ่ว่าตีเขาดอกว่าคนซื้อก็อยากได้ต่ำเนาะ คนขายก็อยากได้สูงนี่ล่ะ
เว้าพื้นลาวเล่านี่รู้จักอยู่
เอา อืมไปขอบคุณหลายเด้อครับเด้อสวัสดีครับป้าเดียวบ่าวสุริยะสิยังรอมาทางนี้สักวันห้างหูห้างตาเนาะพอเนาะ เออเพราะว่าคนก็ซื้อหลายอยู่เวียดนามก็ซื้อหลายมันสิซื้อไปเบิดแล้วมื้อนี้มันบ่จงไว้ดอกแม่นบ่อ้าย เวียดนามบ่จงไว้เนาะเอาไปเบิดเลยมื้อเนี่ย โอ้ยสวัสดีครับ ได้มาจากตัว เอาแล้วตัวเดียว พอได้อ้ายนั่น ห้าหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย นึกว่ามันห้าพันเจ็ดร้อยบาทสุริยะจะขึ้นรถไม่ว่าเนาะ <laughs> นี่เห็นว่าคนซื้อคนขายกำลังต่อไอ้พอจะมาซื้อมาขาย เอาให้นี่เอาตัวนี้นะเอาตัวนี้ เอาโชคดีขายเลยนะสวัสดีครับป้าครับพี่น้องเฮาย่างเลาะมาถามพี่ถามน้องเลยก็ย่างเลาะไปเบิ่งอีก นี่ครับ บรรยากาศตลาดห้างแล้วครับนี่ ขนาดตะเช้านี่ครับนี่หกโมงกว่าว่าไอ้ หกโมงกว่าห้างแน่แล้ว ไอ้เจ้าขายจักบาท หมายเมื่อนเก้าคันถือใจรถให้เอก เออนี่เมื่อนเก้า โอ้ยตัวนี้ โห ส่งมาได้เด้อสวัสดีครับมันยังรอมาทางนี่อีพอได้มาจากตัวพอ ไปใส่ละบัวหนึ่ง เหลือตัวเดียวติ จักบาทพอ สามหมื่น เขาให้พอเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวนี้ สองหมื่นแปดเอาจังสิเขาจะได้สองหมื่นเก้าเนาะไปหาสามหมื่น ข้อยแม่ตัวนี้ อีพออยู่ทางไหนมาขายข้อยจะคือเว้าดีเว้าม่วนเถอะ อยู่มุกดาหารเป็นยังไงมุกดาหารฝนตกบ่ อาโศกหมาเด้อพอเด้อ จำเบอร์เจ้าของได้บ่ จำบ่ได้หูจักแต่ว่ามุกดาหารเนาะเอาสวัสดีพอสวัสดีครับป้าครับพี่น้องเขายังเลาะมาทางนี้ครับผมมัน ครับบรรยากาศเนาะครับบรรยากาศพี่น้องเขามาซื้อ เอาสวัสดีครับผม ได้มาจากตัวมั้นี่
สามตัว
ไปใส่สองตัว ขายแล้วเหลือตัวเดียว เบิ่มพันล้านเดี๋ยวก็ได้ขายเด้อเจ้าว่าได้จับโดนหรอก ถืออกถือใจเท่าใดก็เปิดราคาไปเท่าใดก็ เศร้าสาม
สองพันสาม
เขาให้เขาให้สองหมื่นเจ็ดเออเขาให้เท่าใดแล้วก็เดี๋ยวนี้
สองหมื่นครับขายไปเลย
เอาขายบ่ได้ บ่ได้ค่าน้ำมันเนาะ อืมเอาสิได้ขายอยู่เด้อ เจ้าอยู่ทางไหนเจ้าก็เว้าดีจ้ะเจ้า
กระจินครับ
กสินดินดำน้ำส้มเนี่ย
ครับ
มองปลาก้มบ่อนคือแขแก้งหางนี่บ่ปลานางบ่อนคือขาฟาลันจักกะจันห้องคือของดอกลันย่ำที่เจ้าว่าเนาะ
ครับครับ
เออเอา มีเบอร์เบอร์เจ้าของ
มีครับ
ฝากในเบอร์
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
สี่หนึ่ง
สี่หนึ่ง
ห้าเจ็ดสาม
ห้าเจ็ดสาม
หกเก้า
หกเก้า อีพอซื้อว่าหยังก่อน
พ่อปฐม
เอาเจ้าเก้าเจ้าเดิมสวัสดีครับโชคหมานเด้อครับป้าครับพี่น้องหลังจากอีบอกก็อีพอปฐมเนาะเฮาก็ยางรอไปทางนี่ครับผมบรรยากาศโอ้เวียดนามเต็มเลยครับ บ่มันธรรมดา ย่างเรามาพี่ครับผม เจ้าได้มาจากตัวอ่ายง่ายเฮา
มาสามตัวครับ
สามตัวเหลือตัวเดียว เท่าใดอ้ายนี่ราคา
สามหมื่นสี่พัน
สามหมื่นสี่พันบาท เขาให้เท่าใดแล้วเวียดนาม
ให้แล้วสามหมื่น
สามหมื่นเขาอยากได้จักสามหมื่นสองเนาะยังเขียนอะไรเนาะเขาอยากได้สามหมื่นสองเจ้าอยู่ทางไหนได้อ้ายเจ้าคือเอาดีบางคนโอ้ยบ้านเดียวกันกับบ่าวสุริยาส่งมาได้สวัสดีครับ ส่งมาเด้อ ไปเดี๋ยวบ่าวสุริยาอย่างมาท่านี้ครับผม พี่ผ้าน้อง เนี่ยอ้าย อ้ายใหญ่สวัสดีครับ เป็นไหนได้มาจากตัวมือ หลายตัวเหลือเท่านี้เป็นบ่ ลูกลูกผู ลูกผูล้อๆแม่แม่เนาะ เท่าใดสองตัวแม่ลูกนี่ สามสามหมื่นหกพันห้านี่เขาเขาให้เท่าไหร่แล้วเดี๋ยวนี้พี่น้ำ <laughs> สามหมื่นพันเนาะเขาเอาใจเย็นๆได้เสียขายอยู่เด้อเจ้าอยู่ทางไหนวะไอ้เฮา โอ้โอ้บนสวัสดีครับอ่ะโศกหมานะครับเด้อ อ๋อสวัสดีครับ เคลื่อนไปอยู่ไหนแต่เจ้า เดี๋ยวยาไปหาก่อนครับสวัสดีครับเป็นยังไงได้มาจากตัวเจ้า
มาสองกับตัวครับขายเบอร์เดียวตัวหนึ่ง
เดี๋ยวตัวเดียวเท่าไหร่ละตัวเนี่ย
สองหมื่นสี่พัน
สองหมื่นสี่พันห้าเขาให้ตัวเดียวราคาเวียดนามให้ เขาให้สองพันเขาให้สองหมื่นเขาให้สองหมื่นสองพันเขาจะได้สองหมื่นสี่เนาะเขาจะได้สองหมื่นสี่ บ่ ฮะ ก้อยแม่สาวบ่ท่านทองหรอกเนาะ เออเอาจัง <laughs> เอาสิพอถามหลายดอกเจ้าสิขายโยมฝากเบอร์จะเข้าเนาะ
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
เจ็ดหกสอง
เจ็ดเจ็ดหกสอง แปดสามหกย่าเจ้าอยู่ทางไหน อยู่แถวกับบ้านเจ้า
อยู่อุบล
โยบน ร่ำรวยเป็นเศรษฐีเด้อชัยยามหามงคลชัยยามหาเศรษฐีเงินร้อยล้านพันล้านเขากระเป๋าเจ้า
สาธุ
โอมสหมรวยสวัสดีครับ ครับผมป้าครับพี่น้องเฮายางเอ้า
ว่าแต่บ่อย
ระวังเมือนเด้อ ระวังเมือนระวังเมือนฝนตก
รวยว่าสัน
ครับป้าครับผมขอบคุณหลายครับผม ครับวันนี้พี่น้องเฮายางมาทางนี้ครับผม ยางเราะมาทางนี้นี่ครับบรรยากาศ ให้พี่น้องได้เบิ่ง เอ้าย่าอ้ายสวัสดีครับ เป็นจังไดเขายังยืนรูปรอแต่เจ้าก็เจ้าได้มาจากตัวอ้าย
ตัวเดียวครับ
ตัวเดียวแม่เฮาโผ
ตัวแม่ครับแม่สาวครับ
เท่าใดล่ะค่าไอ้ราคา
สองแปดห้าครับ
สองแปดห้าสองหมื่นแปดพันห้าร้อย
ต่อรองกันได้
เขาให้เท่าใดแล้วเวียดนาม
ให้ห้าพันครับ
ห้าพันเขาอยากได้เจ็ดพันเนาะเขาอยากได้จักหน่อยแม่นบ่ก็คือ เออเอา
ห้าพันไปยังไง
ถ่าจักหน่อยเด้อได้ขายอยู่อยู่ทางไหนไอ้คือเบาดีแต่เจ้า
อยู่อุบลครับ
อุบล อำเภอหรือจังหวัดเลย
อยู่ศรีเมืองใหม่ครับ
สีเมืองใหม่เอาจ้าทางไก่ส่งดีเอาสิถ้าฝากเบอร์ถ้าแต่พี่น้องเพิ่นอยากได้ควายตัวนี้
ศูนย์เก้าเก้าครับ
ศูนย์เก้าเก้า
ศูนย์หนึ่งหก
ศูนย์หนึ่งหก
สี่ศูนย์เจ็ดเจ็ดครับ
สี่ศูนย์เจ็ดเจ็ดจากย่ายซื้อ
ห้อยเอกครับผม
เอาสวัสดีครับผมสวัสดีครับโศกบานเงินเลยน้องท้องเลยเขาเต็มเสร็จแล้วกระเป๋าเจ้าเอาเต็มใส่ขวดเด้อสวัสดีครับขันรวยอย่าลืมบ่าวสุริยะเด้อสวัสดีครับปากครับพี่น้องเฮาย่างเลาะมาทางนี้ครับผม ย่างเลาะมาทางนี้ครับผม นี่พ่อใหญ่เนตรสวัสดีครับ เบิร์ดเลยตีควายขึ้นยังได้ย่างโก้
ยังอยู่ตัวนึงครับ
ยังอยู่ตัวหนึ่ง ไปใส่ละตัวหนึ่ง
น้ำลงใต้
เอาได้ขายอยู่แล้ว ใจเย็นจังได้กระดิ่งเงินเต็มกระเป๋าแน่นอนล่ะ
เมียนโอ้ยสาธุครับ
สาธุเด้อครับป้าครับ